ฝนตกแต่เช้าเลยวันนี้มาทำน้ำพริกไก่สับนะครับ ไม่สับเละนะครับ สับพอประมาณเป็นชิ้นเล็กๆนะครับพริกกระเทียมหอมแดงน้ำตาลมะพร้าวแล้วก็มะขามเปียกคั่วกันเลยครับ หอมแดงแล้วก็กระเทียมเอาไปคั่วให้มันหอมแล้วก็พริกตามไปด้วยพริกนะครับ โขลกเลยโขลกให้ละเอียด เสร็จแล้วผมจะลวนไก่ก่อนนะครับ ลวนให้มันสุกพอประมาณลงเกลือไปนิดนึง เอาน้ำมันออกนะครับ มันจะได้ไม่มีกลิ่นแยกออกไปเลย เสร็จแล้วก็ตั้งน้ำมัน ลงพริกที่โขลกลงไปเลยนะครับ ผัดให้หอมไปเลย ให้มันจามกันไปเลย แล้วก็ไก่ที่ลวนลงไปเลย ไม่ยากนะครับ เมนูนี้ เติมน้ำลงไปนิดหน่อย เสร็จแล้วเราก็ผัดต่อไป ตั้งให้มันเดือด เสร็จแล้วก็ปรุงรสนะครับ น้ำมะขามเปียกสามช้อนโต๊ะ น้ำตาลมะพร้าวหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำปลานะครับ น้ำปลาเลือกเอา เอาแบบหอมๆหนึ่งช้อนโต๊ะ เสร็จเรียบร้อยครับ